ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
วันนี้เราก็จะมาทำเรื่องเกิดใหม่ทั้งที ก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว ตอนล่าสุดบ้างนั่นเอง ในตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าที่เมืองของริมุรุเนี่ยจะมีคนมาเยี่ยมเยอะเหลือเกินนะ เริ่มที่จอมารคาริออน ซึ่งเป็นหนึ่งในจอมารที่มีความแข็งแกร่ง พอๆกับจอมารมิลิม ได้ส่งลูกน้องของตนเองเนี่ยให้มาเจรจาเป็นพันธมิตรกับริมุรุ แต่รู้สึกว่าจะส่งคนเจรจามาผิดคนนะครับ เลยทำให้เกิดความบาดหมางระหว่างริมุรุกับคาริออนขึ้นมานะ ในอนาคตอันใกล้เนี่ยผมคิดว่าจะต้องเกิดสงครามระหว่างคาริออนกับริมุรุอย่างแน่นอนด้วยเหตุผลข้างต้นที่ได้กล่าวไปนะ พวกต่อมาคือพวกมนุษย์นะครับที่มาจากสองอาณาจักรนะ อาณาจักรแรกคืออาณาจักรบูมุน และก็อาณาจักรฟันมุต ซึ่งอาณาจักรบูมุนเนี่ยนำโดยพวกของคาวาวนะ ซึ่งเคยพบกับริมุรุมาแล้วนะ ในช่วงที่เหตุการณ์ที่อิซาวะชิซุเอะถูกภูตไฟอีฟีตควบคุมนะ และอาณาจักรฟันมุตเนี่ยนำโดยโยมนะครับ เป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งจะปรากฏตัวออกมา มีพลังที่เรียกว่าสายตาสีขาวนะ ที่สามารถมองเห็นแล้วก็ได้ยินเสียงของสิ่งที่อยู่ไกลออกไปได้ ผมคิดว่าโยมเนี่ยน่าจะมีบทบาทมากเลยนะในช่วงนี้ ทั้งสองอาณาจักรเนี่ยได้มาพบกันโดยบังเอิญ และกำลังจะบวกกับไนท์สไปเดอร์ มอนสเตอร์แมงมุมขนาดยักษ์ แต่ทันใดนั้นเองเนี่ยโกบุนตะเนี่ยก็โผล่ออกมาแล้วก็จัดการไนท์สไปเดอร์ลงได้อย่างง่ายดายจนทำเอาพวกมนุษย์เนี่ยอึ้งเลยนะครับ จากนั้นก็เอาไปต้มแดกนะครับ ช่างน่าสงสารไนท์สไปเดอร์จริงๆเลย ทั้งสองอาณาจักรกับริมุรุเนี่ยได้คุยกันแล้วก็ได้ตกลงเป็นพันธมิตรกันนะ โดยที่ให้โยมคนจากอาณาจักรฟันมุตเนี่ยเป็นคนที่จัดการกับออกลอดหรือว่าเป็นคนที่สังหารออกลอดนั่นเอง แต่มีพวกริมุรุเนี่ยเป็นพวกที่คอยสนับสนุน ถามว่าทำไมริมุรุถึงต้องการแบบนี้ ก็เพราะว่าริมุรุนั้นน่ะต้องการแสดงความเป็นมิตรกับมนุษย์นะ ถ้าเกิดว่าบอกไปว่าตนเองเนี่ยเป็นคนที่จัดการกับออกลอดเนี่ย พวกมนุษย์อาจจะคิดว่าพวกริมุรุเนี่ยเป็นตัวอันตรายก็เป็นได้นะ เพราะออกลอดเนี่ยมีพลังที่มากแล้ว คนที่จัดการกับออกลอดได้เนี่ยก็ต้องมีพลังที่มากกว่านะ จึงต้องทำแบบที่ได้กล่าวไป เพื่อให้พวกตนเองอยู่ในฐานะของผู้สนับสนุน ในการช่วยเหลือมนุษย์จัดการกับออกลอด เพื่อให้ได้รับความไว้วางใจจากมนุษย์ ว่าตนเองเนี่ยไม่ใช่ตัวอันตรายนะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายของตอนนี้ก็คือเรื่องของคาริบดิสที่กำลังจะคืนชีพขึ้นมา น่าจะเป็นตัวผู้หญิงผมสีเหลืองๆนะที่ออกมาในเพลงเปิดแน่เลย ผมคิดว่าน่าจะเป็นบอสตัวถัดไปต่อจากออกลอดนะ เมื่อได้ยินเรื่องนี้เนี่ยจอมานเครแมนเนี่ยที่เป็นคนที่แสนสุขุมกับทำหน้าตื่นตระหนกนะ แสดงว่าคาริบดิสตัวนี้มีพลังมากพอที่จะเขย่าบัลลังก์ของพวกจอมมารได้กันเลยทีเดียว ถ้าเกิดได้ต่อสู้กับพวกริมุรุเนี่ยก็อาจจะเป็นการต่อสู้ที่สนุกสุดยอดไปเลยก็เป็นได้นะ ยังไงก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปนะครับ เพราะแอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยกำลังเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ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 เลยนะ แล้วถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กระจายกระจายไปทั่วทุกสารทิศด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Got rocks on my wrist, that shit you can't resist. Cash flow greater than the haters hating on my jizz.